สวัสดีครับ พบกับอิศราเช่นเคยครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศสดๆ บ้านพร้อมสวนผลไม้ ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในพื้นที่กันครับว่ามีอะไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างผืนนี้นะครับ มีขนาดพื้นที่โดยรวม หนึ่งไร่ หนึ่งงาน หกสิบสี่จุดห้า ตารางวาครับ ในพื้นที่นะครับจะประกอบไปด้วยบ้านหนึ่งหลังครับ เป็นบ้านปูน หนึ่งชั้น หน้ากว้าง สิบ เมตรครับ ลึก สิบห้า เมตรครับ ขนาดพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆตัวบ้านนะครับ และสวนด้านหลังบ้านครับ ด้านนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสวนหลังบ้านครับ ผลไม้ที่ปลูกในพื้นที่นะครับ จะมีเป็นพวกมะพร้าวครับ มะยงชิดครับ มีกระท้อนครับ แล้วก็มีทุเรียน มีมะม่วงครับ มีเงาะครับ มีชมพู่ครับ มีมะไฟ ขนุนนะครับ แล้วก็มีผลไม้อื่นๆอีกหลายอย่างครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายในบ้านกันครับ ภายในบ้านจะมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวครับ จากโครงสร้างเดิมที่ทุกท่านเห็นนะครับ เจ้าของบ้านได้เตรียมรีโนเวทภายในบ้านให้ใหม่ทั้งหลังครับ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ขนาดเนื้อที่ หนึ่งไร่ หนึ่งงาน หกสิบสี่จุดห้า ตารางวา เสนอขายในราคาเพียง ห้าล้านสี่แสน บาท รีโนเวทบ้าน รวมมูลค่า ห้าแสน บาท ฟรี ฟรี ค่าโอนกรรมสิทธิ์ สนใจโทรหาอิศราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า สอง สอง เจ็ด ผมอยู่ที่ดินทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ